นักบินอวกาศคือบุคคลที่เดินทางไปกับยานอวกาศ ไม่ว่าจะไปในฐานะใด และไม่ว่าจะไปด้วยยานอวกาศแบบไหน ทั้งที่โคจรรอบโลก หรือที่เดินทางออกไปยังตำแหน่งอื่นใดนอกวงโคจรของโลก น่าสังเกตนะครับว่า นักบินอวกาศไม่ได้มีความหมายเฉพาะผู้ที่เป็นนักบินเท่านั้น แต่มีความหมายอย่างที่อาจเข้าใจได้ง่าย ๆว่า ลูกเรืออวกาศ แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่างานทางด้านอวกาศนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับฟุตบอลไม่น้อยทีเดียว วันนี้เราจะพาไปพบกับหลากหลายแง่มุมที่เกี่ยวข้องกันระหว่างงานด้านอวกาศและฟุตบอล เรื่องแรกขอเริ่มจากคำถามว่า เราเล่นบอลบนอวกาศได้ไหม คำตอบคือได้ครับ ตอนฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ทาง นาซา หน่วยงานอวกาศตัวแทนของสหรัฐอเมริกา และ อีซ่า หน่วยงานอวกาศตัวแทนของยุโรป เป็นตัวแทนหลักในการเล่นฟุตบอลลูกเล็กในสภาวะไร้น้ำหนัก โดยมีนักบินอวกาศชาวอเมริกันและเยอรมันร่วมฟาดแข่งกันนอกโลก ซึ่งในครั้งนั้นครับ อเล็กซานเดอร์ เกิร์ส นักบินอวกาศจากเยอรมนี ก็ได้ฉลองแชมป์โลกจากนอกโลกอีกด้วย ในปี สองพันสิบแปด ทางรัสเซียได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน แน่นอนครับว่าพวกเขาตัดสินใจเล่นใหญ่ ทั้งเปิดตัวมาสคอตประจำการแข่งขันจากนอกโลก และนำลูกบอลเทลสตาร์จำนวน สิบแปด ลูก ที่จะใช้ในเกมเปิดสนามนัดแรก ส่งขึ้นไปให้สองนักบินอวกาศชาวรัสเซียได้ลองเล่นประเดิมก่อน น่าเสียดายครับที่ในครั้งนี้ สหรัฐอเมริกาดันชิงตกรอบคัดเลือกไปซะก่อน ส่วนคุณเกิร์สที่ได้ขึ้นมาบนอวกาศในช่วงฟุตบอลโลกถึงสองครั้งซ้อนนั้น ก็ต้องทนดูทีมชาติตนเองตกรอบแรกไปอย่างเจ็บปวด นอกจากจะเล่นฟุตบอลบนสถานีอวกาศได้แล้ว อีกคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือ บนอวกาศดูบอลได้ไหม บรรดานักบินอวกาศสามารถชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล และรายการที่พวกเขาต้องการดูได้ในเวลาว่างได้ โดยในศึกยูโร สองพันยี่สิบ โทมัส เพสเก้ นักบินอวกาศชาวฝรั่งเศส ได้ขึ้นไปเชียร์ทัพตราไก่จากนอกโลก แต่ก็ดันชิงตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปซะก่อน โทมัส เพสเก้ นักบินอวกาศชาวฝรั่งเศส เป็นหนึ่งในเจ็ดลูกเรือที่กำลังประจำการอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ เจ้าตัวชื่นชอบกีฬาเป็นชีวิตจิตใจครับ ถึงขั้นได้สายดำในกีฬายูโดมาแล้ว และยังตามเชียร์ฟุตบอลทีมชาติฝรั่งเศสมาตลอด อย่างไรก็ตาม เพสเก้ต้องเดินทางขึ้นไปที่ความสูง สี่ร้อย กิโลเมตรจากพื้นโลก เพื่อไปทำงานบนสถานีอวกาศนานาชาตินานกว่า หก เดือน แต่ถึงแม้จะโคจรอยู่สูงขึ้นไปในอวกาศ ทางองค์การอวกาศยุโรปหรือ อีซ่า และองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา หรือ นาซา ได้ส่งสัญญาณขึ้นไปให้เพสเก้และลูกเรือคนอื่นได้รับชมกัน วิธีการชมการถ่ายทอดสดจากนอกโลกนั้น ต้องอาศัยดาวเทียมในวงโคจรที่สูงขึ้นไป ซึ่งใช้คลื่นความถี่ เค ยู Band เพื่อรับส่งสัญญาณระหว่างบนโลก กับบนสถานีอวกาศนานาชาติอยู่แล้ว นั่นทำให้เจ้าหน้าที่ในศูนย์ควบคุม สามารถติดต่อสื่อสารกับนักบินอวกาศเกือบตลอดเวลา รวมทั้งยังสามารถส่งข้อมูลไฟล์เอกสารสำคัญ ไปจนถึงสื่อเพื่อผ่อนคลาย อย่างหนัง เพลง หรือแม้แต่ถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆ ก็ต่างถูกฉายให้ลูกเรือได้รับชมกันตามต้องการ ทั้งนี้ครับ จุดเริ่มต้นการมีเวลาผ่อนคลายให้กับนักบินอวกาศ อาจย้อนไปได้ถึงในสมัยของโครงการ Skylab สถานีอวกาศแห่งแรกของสหรัฐ ที่ลูกเรือ Skylab โฟร์ จำนวน สาม คน ได้แก่ เจอรัลด์ คาร์ เอ็ดเวิร์ด กิบสัน และวิลเลียม โพช ยื่นขอกับศูนย์ควบคุม เพื่อให้พวกเขามีวันพักผ่อนที่มากยิ่งขึ้น จนทำให้ทางนาซาต้องย้อนมาพิจารณามาตรการทำงานใหม่ และทำให้ตารางงานของนักบินอวกาศนั้น มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ซึ่งรวมถึงเวลาว่างในการดูฟุตบอลแบบในปัจจุบันนั่นเอง และเรื่องสุดท้ายของวันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการเร่งฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักฟุตบอล โดยใช้ระบบที่เรียกว่า แอล ซี วี จี ที่ใช้อยู่ภายในชุดนักบินอวกาศ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลอีกแล้วครับ ในปีที่ทีมเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยล่าสุด ทีมหงส์แดงต้องมาเตะกับเชลซีที่ไปคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในศึกยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ทว่าตารางการแข่งขันนั้นอัดแน่นมาก โดยลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับนอริชซิตี้ในเกมลีกของคืนวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม ก่อนจะต้องบินไปยังอิสตันบูลประเทศตุรกี เพื่อลงแข่งกับเชลซีในคืนวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม และหลังจากนั้นมีเวลาว่างเพียงแค่ สอง วันกว่าเท่านั้นครับ ก่อนจะต้องบินกลับไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันในเกมลีกของเที่ยงวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม อันที่จริงครับการจัดตารางห่างกันแค่ไม่ถึง หกสิบห้า ชั่วโมงนั้นทำให้เจอร์เก้นคล็อปโกรธอยู่พอสมควร โดยเฉพาะกับการที่เขาต้องใช้เวลาไปกับการเดินทาง ห้าพันห้าร้อย กิโลเมตร และนักเตะบางคนที่ต้องลงเล่นนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันได้พักมาตลอดทั้งอาทิตย์ และมีความสดพร้อมกว่าทีมเยือนอย่างมาก คล็อปก็ทราบเช่นกันว่าการออกมาตำหนิต่อหน้าสื่อไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นมาได้ ดังนั้นทางแก้ทางเดียวก็คือทำยังไงก็ได้ให้นักเตะเหล่านี้พร้อมลงเล่นด้วยสภาพร่างกายที่พร้อมที่สุด และการเตรียมความพร้อมดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นในทันทีหลังจากการแข่งกับเชลซี ทั้งทีมได้พักต่อที่โรงแรมใกล้กับสนามแข่ง และปรับเวลาบนนาฬิกาให้ถอยหลังไปสองชั่วโมง นั่นก็คือการปรับกลับไปตามเขตเวลาของอังกฤษ แม้ว่าตัวของพวกเขาจะยังอยู่ในดินแดนของตุรกีก็ตาม ในรุ่งเช้าของวันพฤหัสบดีครับ งานของทีมกายภาพบำบัดและทีมนวดก็ได้เริ่มต้น เพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่อ่อนล้าจากการกรำศึกหนักบนสนามเมื่อคืนที่ผ่านมา ต่อด้วยการกินข้าวเช้า และตัวสำรองที่ไม่ได้ลงก็เข้าหลักสูตรการฝึกอย่างเข้มข้นต่อในโรงยิม เพื่อเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมลงเล่นในเกมวันเสาร์ ตอนนั้นครับอาเดรียนมีอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า อีกคนที่มีอาการบาดเจ็บก็คือเจมส์มิลเนอร์ส ส่วนฟาบินโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงเล่นเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีตลอดเกม ซึ่งสภาพความฟิตไม่น่าพร้อมลงเล่นได้เต็มที่ นั่นคือจุดที่ทีมกายภาพบนทีมนำเครื่องประคบเย็นของ Game Ready มาใช้ เพื่อเร่งการฟื้นฟูสภาพร่างกายของมิลเนอร์ส โดยจะมีการใส่น้ำแข็งและน้ำเย็นไว้ในถังเก็บบนเครื่อง และนำแผ่นเจลมาพันรอบบริเวณที่มีอาการบาดเจ็บ โดยมีการไหลน้ำเย็นจากถังเก็บมาที่แผ่นเจลผ่านท่อขนาดเล็กโดยรอบอยู่ต่อเนื่องเป็นระยะ โดยเป็นเทคนิคเดียวกับระบบ แอล ซี วี จี หรือ Liquid Cooling and Ventilation Garment ที่ใช้อยู่ในภายในชุดนักบินอวกาศนั่นเอง แอล ซี วี จี นั้นมีไว้เพื่อช่วยในการหล่อเย็นทั่วร่างกายของนักบินอวกาศ ขณะที่ต้องออกไปปฏิบัติงานอยู่ภายนอกยาน ซึ่งการใส่ชุดอวกาศนั้นอาจกินเวลานานถึง แปด ชั่วโมงด้วยกันครับ และน้ำเย็นที่ถูกปั๊มออกมาได้ไหลเข้าสู่ท่อขนาดเล็กจำนวนมากรอบๆชุด ก่อนจะดูดซับความร้อนจากร่างกาย ก่อนพาความร้อนออกไปด้วยเครื่องนำความร้อน และผ่านการระเหิดโดยใช้แผ่นน้ำแข็งบางๆ ด้วยสภาพที่มีความดันต่ำมากๆของอวกาศ ที่ช่วยให้น้ำแข็งที่ร้อนขึ้น ระเหิดเป็นไอในทันที ส่วนน้ำใน แอล ซี วี จี ก็ถูกนำกลับมาทำให้เย็นใหม่ และไหลวนกลับเข้าไปอีกครั้ง ด้วยการที่น้ำเย็นของเครื่อง Game Ready ไหลเข้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้ความเย็นสามารถเข้าไปถึงได้เร็วและลึกกว่าการใช้ประคบด้วยแผ่นเจลปกติ ซึ่งเครื่องนี้ไม่ได้ถูกใช้แค่สำหรับมิลเนอร์สเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ก็ยังช่วยในการเร่งฟื้นฟูให้กับสภาพร่างกายของนักเตะลิเวอร์พูลคนอื่นๆในทีมอีกด้วย แน่นอนครับว่านัดนั้นจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลไป สองประตูต่อหนึ่ง ทั้งอาเดรียนและมิลเนอร์สได้ลงสนามช่วยทีม แม้อาเดรียนจะมีแจกโชคให้กับแดนนี่อิงส์อดีตกองหน้าของทีมยิงเข้าไปแบบง่ายๆก็ตาม แต่นั่นก็ยังเพียงพอต่อการเก็บสามแต้มกลับแอนฟิลด์ และปิดสัปดาห์แห่งการกรำศึกหนักด้วยสามชัยชนะกับอีกหนึ่งถ้วยแชมป์ แม้สองเรื่องที่ฟังดูแล้ว ไม่น่ามีจุดเชื่อมโยงกันได้ ก็ยังมีสิ่งที่เป็นไปได้ การสำรวจอวกาศกับกีฬาฟุตบอลนั้น ยังเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของการแสดงผลงานอันยอดเยี่ยมของสโมสรในฤดูกาลนี้อีกด้วย